กลับมาช่วงนี้พบกับสนุกคิดสะเก็ดข่าวค่ะ
เรื่องแรกเรื่องอะไรคะพี่
อ่ะเรื่องแรกนี่นะคือก็มีเจ้าหน้าที่เขาจะไปตรวจสุขภาพให้หลวงพ่อหลวงพี่
อ่ะ
อ๋อ
อืม
คราวนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงถูกไหม
ถูกค่ะ
แล้วไม่ได้เอาที่วัดส่วนสูงไป
ขอโทษทำไง
อ้าว
แต่เขาก็มีวิธีพลิกแพลงทำอย่างไรไปกันที่หนองคายครับ
อ่า
ไปกันที่วัดโพชัยอำเภอเมืองครับท่านพ่อเมืองหนองคายคุณรณชัยจิตวิเศษก็ไปเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมสุขภาพพระภิกษุสามเณรในจังหวัดครับเขาบอกครั้งนี้เนี่ยจัดเป็นครั้งแรกเลยก็มีทั้งพระสงฆ์มีทั้งสามเณรในเขตปกครองตำบลในเมืองเนี่ยเข้าร่วมการตรวจสุขภาพ สี่ร้อย รูปด้วยกันที่สำคัญเขามีฝึกอบรมนี่ให้เลยครับสำหรับสามเณรสำหรับพระสงฆ์ที่ต้องเรียกว่ายังอยู่ในวัยหนุ่มครับเพราะว่าเป็นการอบรม ซี พี อาร์ เผื่อไว้ครับมีความรู้ได้ช่วยหลวงปู่หลวงตาเวลาคับขันครับ ว้าว ส่วนด้านนอกก็มีพี่หมอจากสาธารณสุขจังหวัดให้บริการตรวจสุขภาพให้เครื่องไม้เครื่องมือนี่เตรียมมาครบยกเว้นอย่างเดียวลืมหยิบมาครับที่วัดส่วนสูงก็หาอะไรที่มันสูงสูงเหมือนกันเนี่ยมาทำมาตราส่วนได้ แล้วรู้ไหมครับใช้อะไรทำที่วัดส่วนสูงนี่ไงครับเสาเต็นท์ครับทำได้หลายเสาเลย อ่าเก่งพลิกแปลงแบบนี้ก็ไปเขียนเสาได้หลายต้นวัดได้พร้อมกันหลายรูปเลย
อืม ด
จัดว่าไอเดียดี
ี ใช่ค่ะ
แต่ว่าไปลบให้เขาด้วยนะไม่งั้น
อ๋ออ๋อ
เสาเต็นท์เขายังค้างอยู่เลยนะ
ใช่เขาไม่ต้องการให้มันเออถาวรใช่ไหมจ๊ะอ่าเรื่องต่อมาเป็นเรื่องของไอเดียดีๆแต่ว่าแอบเหนื่อยนิดนึงเนาะไป
อื ม
จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ไปที่ตลาดห้าตำลึงตลาดย้อนยุคที่ปลอดโฟมและพลาสติกอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาเทศบาลตำบลทับทันอำเภอทับทันนอกจากจะไม่เห็นกล่องโฟมแล้วก็พลาสติกแล้วนะคะที่นี่เงินบาทไม่ใช้ค่ะเข้าตลาดปั๊บต้องแลกเงินโบราณหน้าตาแบบนี้จับจ่ายใช้สอยกันได้เลยนะคะมีทั้งอาหารแล้วก็ขนมไทยโบราณเดินเดินไปดูแล้วอากาศน่าจะร้อนไม่ใช่น้อยแต่พอเดินมาถึงร้านนี้มีลมเย็นๆพัดมาต้องขอบคุณท่านนี้ค่ะคุณลุงพัดใหญ่คุณลุงเป็นพ่อค้าจักสานร้านยังไม่เปิดนะคะก็ว่างๆเนี่ยก็เลยเดินพัดให้คนนู้นคนนี้พัดไปแซวไปค่ะ
โหยลุงร้านตัวเองไม่เปิดแต่ยังมาช่วยงานเนี่ยสปิริตแรงแรงนะ
ก็คนอื่นหายร้อนปรากฏว่าคุณลุงร้อนเตะแทนแบบโอ้โหออกแรงเหงื่อออกเลยนะ
อ่า
ยังอยู่ที่เรื่องของความร้อนแ
ครับ
ค่ะ
ต่ว่ามีวิธีคลายร้อนแก้ร้อน
อ่า อ่า
อ่า
เดี๋ยวพาไปที่มหาสารคามค่ะใช้อันเนี้ย
อ่า
แค่นี้เองเหรอ
ลำเหรอรำ
ไปกันที่แก่งเลิงจานอำเภอเมืองมหาสารคามค่ะบรรยากาศสบายสบายท่ามกลางลมหนาวกำลังพัดมานะคะงานแถลงข่าวจัดงานลอยกระทงที่จะมีขึ้นที่อ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานค่ะเริ่มแถลงข่าว สิบโมงเช้าอากาศยังสบายสบายค่ะผู้แถลงข่าวคือมีเยอะค่ะมีหลายท่านนะคะก็ผลัดเปลี่ยนกันพูดผ่านไปสักพักอากาศเริ่มร้อนค่ะร่มเงามีน้อยทำยังไงล่ะทีนี้แต่งานนี้เขาไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าคนที่มาร่วมงานเขามีตัวช่วยค่ะผูกผ้าขาวม้าคาดเอวมาด้วยดูค่ะถึงยุคสมัยจะเปลี่ยนไปอย่างไรผ้าขาวม้าเนี่ยสารพัดประโยชน์นะคะใช้ได้ดีเสมอเลยค่ะ
Okay. Okay. Yeah.
ว่าไม่ได้นะภูมิปัญญานะผ้าขาวม้าบังแดดได้ไม่ร้อน
นะ อ่ะเรื่องต่อมาคุณกฤษดามีอะไรให้ดูคะ
เป็นเรื่องที่แบบถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะปวดหัวหน่อยแต่เด็กบอกสามารถที่จะมีความสุขได้ในทุกสถานการณ์โดยเฉพาะถ้ามีน้ำมีโคลนนิ้วชอบเป็น
ฮะ โอ้ชอบเลย
ชอบชอบชอบ
พิเศษ ลองใต้ครับยะลาครับ
อืม
นี่แหละครับตอนนี้ต้องเอาใจช่วยพี่น้องภาคใต้หนักๆเลยเพราะว่าฝนตกทุกวันบางพื้นที่ก็มีน้ำท่วมด้วยอย่างนี้ครับจังหวัดยะลาฝนตกแบบนี้ผู้ใหญ่บอกไม่ชอบเลยน้ำก็ท่วมไปทำงานก็ไม่ได้ขาดรายได้จะกรีดยางพาราก็ทำไม่ได้แต่ดูเหมือนกับเป็นสวรรค์ของเด็กๆครับเพราะว่าหนึ่งโรงเรียนไม่ต้องไปสองหยุดเจอเพื่อนแหมมันก็ต้องเล่นกันนิดหนึ่งถามว่าเล่นน้ำฝนเหรอลูกเขาบอกน้ำฝนน่ะมันธรรมดาไปตอนนี้เราได้อัปเกรดไปสู่ระบบออนเซ็นเหมือนญี่ปุ่นมีแช่โคลนนิดหนึ่งคุณผู้ชมเนี่ยครับน้ำขังแล้วมันน้ำขังตรงโคลนด้วยเล่นกันสนุกสนานแต่เชื่อเหลือเกินว่าแม่เห็นแล้วกุมขมับเลยครับ เด็กสนุกส่วนแม่ฝั่งขวานี่ถือไม้เรียวฝั่งซ้ายผงซักฟอกสั่นเลย
เออแบบเอายังไงยังไงเนี่ย
เอานะเอานะเขาบอกแล้วว่าเด็กจะได้แบบเออมีพัฒนาการก็ให้เขาเรียนรู้กันไ
เรียนรู้
จ้า
ป
เรื่องต่อมานะคะเป็นเรื่องของการประกวดแม่ไม้นพมาศ
อุ้ยแซ่บอ่ะ
แม่ไม้
ใช่แล้วต้องสวยแล้วก็แข็งแรงด้วย
สวยแล้วแซ่บอีก
แซบแข็งแรงในคนคนเดียวกันไปที่จังหวัดลพบุรีดีกว่านะคะ
เนี่ย
อ่าไปไปไป
ไปที่วัดป่าหวายทุ่งตำบลป่าตาลกับบรรยากาศลอยกระทงนะคะที่จัดโดยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านในตำบลงานนี้ไม่มีประกวดหนูน้อยนพมาศแต่ว่าเขาประกวดแม่ไม้นพมาศกันนะคะคะแนนนี่นะคะเขาไม่ได้ให้แค่ความสวยเท่านั้นความสามารถต้องมีรุ่นใหญ่ขนาดนี้ต้องนี่เลยค่ะแข่งขูดมะพร้าวลีลาแต่ละคนโอ้โหคุณพี่คะสุดๆไปเลยค่ะ อาจากขูดมะพร้าวคุณพี่ก็ต้องไปโม้แป้งกันต่อนะคะหลายคนก็เน้นว่าโม้แบบสวยๆคือค่อยๆโม้ แต่ว่าคู่นี้ไม่ค่อยๆโม้ค่ะโอ้โหลีลามาเต็มจริงจังแค่ไหนไปชมค่ะ มือจับโม่หักขนาดนี้ยกตำแหน่งแม่ไม้ทรงพลังไปให้เธอเลยจ้า
แสดงว่าแขนเนี่ยแข็งแรงมาก
ที่สุดอ่ะ
เป็นคนขยัน
มงไม่ลงนะ
อ่ะ
โมลงหนึ่ง <laughs> เอ้าเรื่องต่อมาเป็นเรื่องของคุณตาคุณยาย
อืม
เล่นหนังกะลุงกันใช่ไหมคราวนี้จะมีวิธีการอย่างไรในการจะจดจำโน้ตเพลง
อ๋อ
ช่วงนี้เทคโนโลยีใช้ให้เป็นประโยชน์จังหวัดอะไรนะ ระยอง
โอ้ยไอ้หลานทำไมจำได้เหรอฮะหรือว่าถามใครตะเกีย
มันมีชัวต้วย
ฮะ
ตัวด้วย
เออตัวช่วย ไปที่วัดบ้านค่ายสภาวัฒนธรรมจังหวัดระยองก็จัดงานบวรออนทัวร์ครับเป็นโครงการต่อยอดวัฒนธรรมในจังหวัดงานนี้ก็มีตัวแทนชุมชนคุณธรรมในพื้นที่จังหวัดระยองเนี่ยเข้ามาร่วมงานกันร่วมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชุมชนเนี่ยก็นำของดีของแต่ละชุมชนมาจัดแสดงพวกอาหารคาวหวานโอ้ยมีมาเยอะเต็มไปหมดแต่ไม่ใช่เฉพาะซุ้มสินค้าเท่านั้นครับเพราะเขาบอกว่าที่เวทีเองก็มีการแสดงของชุมชนคุณธรรมวัดพลาอำเภอบ้านฉางด้วยเป็นการแสดงอังกะลุงของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนี่แหละครับ เห็นจากอายุอานามหลายท่านก็ต้องบอกแม่จำโน้ตกันได้อย่างไรเก่งเหลือเกินดูสิครับแต่ละคน ไม่ดูโน้ตเลยเป็นยังไงเขาบอก เก่งนะใช่แต่โน้ตยังต้องดูอยู่แล้วโน้ตเดี๋ยวนี้สมัยใหม่หน่อยครับใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยดูครับเหมือนร้องคาราโอเกะเวลาไปตามงานเลยแต่อันนี้ขึ้นเป็นโน้ตให้ถึงว่าจ้องไปทางเดียวกันเลยนะครับเนี่ย
Okay. Okay. Yeah.
เห็นไหมล่ะใครก็ใช้กระดาษกันเดี๋ยวนี้รักโลกด้วยนะนั้นมีปัญหาเลยเปิดจอดูโอ้ยเรียบร้อย
อุ้ยโชย อ๋อ
ไกลๆเห็นชัดนะ
สายตายาวแจ่มว้าวเลยนะ <laughs> ดูกันไกลๆบอกเออไอหลานไอ้ต่างไกลๆหน่อยเออเอาเรื่องสุดท้าย
รีบยาว เรื่องสุดท้ายแล้วนะคะไปดู
หนุ่มคนหนึ่งนะคะ
หนุ่มเลยนะ
หนุ่มเขาก็แบบว่าผันตัวเองนะคะในยุคนี้เพื่อที่จะมาขายกล้วยทอดแล้วขายธรรมดาโลกไม่จำ
มาทำอะไร โอ้ ต้องสร้างสรรค์หน่อยใช่ไหม
ทำอะไรอ่ะต้องสร้างสรรค์คุณแม่เอาใจช่วยน้ำลายกระเด็นเลยไปกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะลูก
น้ำลายกระเด็นเลยเหรอ
น้ำหมากกระชอกเลยลูก
ทีมงานสะเก็ดข่าวผ่านไปถนนสายพิษณุโลกลมสักตรงสี่แยกบ้านน้ำชุนเนี่ยพอรถติดไฟแดงก็จะมี Predator ค่ะสัตว์ประหลาดนอกโลกมาเดินขายกล้วยทอดที่สี่แยกนี้นะคะโอ้โห ใครเห็นใครก็ชอบใจอุดหนุนกันใหญ่ดูค่ะ Predator ของเราขยันขันแข็งวิ่งไปทุกสี่แยกเลยค่ะและทีมงานสะเก็ดข่าวพอเห็นโอ้เป็นห่วง แต่งตัวขนาดนี้ร้อนไหมเป็นใครมาจากไหนอ่ะไปคุยหน่อยน้องบอกว่าชื่อคเนนิชกุลกัลยาภาค่ะน้องบอกว่าไม่ร้อนที่หมวกเนี่ยมีพัดลมตัวเล็กๆช่วยระบายอากาศส่วนที่มาขายก็เพราะว่าเจอพิษโควิด สิบเก้า เมื่อก่อนเนี่ยเป็นนักร้องตอนนี้ไม่มีงานทำก็เห็นว่าแถวบ้านมีกล้วยเยอะก็เลยนำมาทอดขายหารายได้ค่ะ
คุณพี่ก็เป็นกำลังใจให้น้อง Predator ขายดีๆนะคะ
อยู่ต่างดาวเป็นนักรบมาดาวโลกปุ๊บขายกล้วยทอด
เป็นคนสู้ชีวิต
เอาสู้ลูก
อ๋อตกลงเป็นคนหรือเป็น
เนาะ
Predator
เป็น Predator สู้
สู้ชีวิต
อ๋อโอเค
ชีวิต
รู้เรื่อง
ค่ะ
พักครู่เดียวความสนุกช่วงหน้าช่วงสุดท้ายก็ยังรออยู่ตัวอย่างหน่อยสิคะ
อ่ะ
ไอ้
มุกเด็ดสะเก็ดข่าวค่ะ
อะไรฮะ อ่าคิดว่านกแหมยิงจังเลย